มันกว้างอะมะ ตรงนู้นมันเป็นอะไร ตรงนู้นมันดูเหมือนกว้างๆยิ่งกว่าคลองอีก
เขาจะถมอีกไง
เออเขาจะมาทำไม่เอา
เขา มาหินหนึ่งเขาก็เอามาทำแล้ว
คลองนั่นแหละแต่เขาทำ
ทอง
ดับมา ดับหินดับอะไร
เนี่ยหินนี่เขาก็เตรียมเอาไว้นั่น
เราเจอกับอะไร
เจอกับวัว คาดว่าน่าจะเป็นวัวป่า
วัวป่า
มันหันมาทางเรา เราไม่รู้จะข้ามมันไปได้หรือเปล่า เราก็กำลังจะหาทางข้ามไปเพื่อผ่านพ้นมันไปให้ได้
เดี๋ยวเราไปดู
เขามันยาวมาก
เราไปดูลักษณะนิสัยของวัวป่าก่อน
ไปทางนั้นไม่ได้นะ
รู้สึกว่ามันเละมาก
ไม่ได้ล่ามไว้นั่นนะมันไม่ได้ผูกเชือกไว้นั่นน่ะ
นี่เราสามารถเดินตรงนี้ได้
เช้าตรง
แต่ว่าเรา เดินไปดูลักษณะของวัวป่าก่อน
ไม่ทันน้อง
ตอนนี้มันนอนขวางทางเราอยู่ อ้อเราได้รับสัญญาณจากมันแล้ว
ไปอย่าเข้าไป
เราได้รับสัญญาณว่ามันดัง มันถอนหายใจแล้วค่ะตอนนี้ ซึ่งเราก็ ไม่สามารถจะเข้าไปใกล้มันได้ มันอาจจะไล่
เดินเข้า
แล้วเราก็ต้องเดินมาอีกทางหนึ่ง นั่นน่ะ ทางนั้นแหละ
เนี่ยเรา
ไม่ไม่ มันมีทางอยู่เดี๋ยวนะ
ไหน
นี่ตรงนี้ ถูกแล้ว
เดินตรงนี้
ไปเลย
บุกบุกไปเลย บุกไปได้นะ
ขอโทษ ในความอุทานที่ไม่สุภาพด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินนำลูกทีม ที่เดินป่า เข้ามา เพื่อจะหลบวัวป่า
เพื่อจะหลุดวัวบ้านหรือว่าวัวป่า
เข้า เราก็เข้ามาในป่านะคะ
ป่า
ตอนนี้รองเท้าสีขาวของฉันนะคะ
อืม
ไปแล้วค่ะ
เละเทะหมดแล้วชา
อุ้ย แล้วฉันก็พลิกเมียอีกครั้ง แล้วฉันก็จะเจอทาง ที่จะขึ้นไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ ฉันต้อง ดูระวังมีหลุมนะจ๊ะ แล้วฉันก็ต้องไปเช็ดรองเท้าของฉัน รองเท้าที่เป็นสีขาว
ก็นี่มาทะลุอยู่หลังบ้านเลยดิเอาที่ถ้าเราเดินไปก็ เราเดินไปเราเดินไปที่อื่นนะเนี่ย
ไม่
ไปก็ไป
เดินไป ถนนนี่
สะดุดแน่
ถนนซีเมนต์
แล้วเนี่ยมาทะลุหลังบ้านไป
และนี่เสด็จแม่ของฉัน
อยู่หลังบ้านแล้ว
กำลังลุย ป่าดงดิบออกมา
กินขนมจีนสองจาน แล้วก็เหนื่อย
และตอนนี้ เราก็ถึงบ้านแล้ว